ปล่อยปลาหมอหายโรคจริงไหมคะถ้าปล่อยปลาหมอมันหายจากโรคจริง ทุบโรงพยาบาลทิ้ง เลิกหลักสูตรคณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาลศาสตร์เลิก ไม่ต้องมี เรียนหมอหมดจะเป็นล้านนะเรารู้หรือเปล่าแล้วเรียนหมอต้องเรียน6 ปี กว่าจะได้เป็นหมอ แล้วกว่าจะได้เป็นหมอจริงๆเนี่ยต้องไปฝึกแล้วฝึกอีกกว่าจะไปเป็น intern กว่าจะไปอะไรจะไปฝึกกว่ารุ่นพี่จะ แต่อีกความเชื่อหมอดูบอกปล่อยปลาหมอเลยปล่อย10 ตัว20 ตัวปล่อยตามกำลังวันเกิดหาย รับประกัน หายจริงแหละ หายแน่นอนมึงก็หายไปพร้อมกับปลานั่นแหละสมองมึงก็หายไปพร้อมกับปลาเลยหายไปพร้อมกัน อีกคนที่มีความเชื่อพวกตามหมอดูนะหายไปพร้อมกันเลยสมองเนี่ยไปกับปลานั่นแหละ ปล่อยปลาไปอ่ะปล่อยปลาขอให้ข้อโศกโรคภัย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆจงไปด้วยนะไปนะไปนะเอาโรคภัยไข้เจ็บฉันไปด้วยนะใช่มันนอกจากเอาแค่โรคภัยไข้เจ็บมึงไปมันเอาสมองมึงไปด้วย สมองมึงไปเรียบร้อยแล้วไปพร้อมกับปลาหมอนั่นแหละ เรียบร้อย ใครจะทำก็ทำไปนะจะไม่ว่านะใครจะพึงพอใจในการทำว่าปล่อยปลาแล้วจะหายโรคภัยไข้เจ็บได้เชิญปล่อยไปเลย นั่นแหละแล้วก็ดูด้วยมองในกะละมังด้วยว่าสมองกูหลุดลงไปหรือเปล่าวะพยายามดูด้วยนะ เลิกเชื่ออะไรพวกนี้กันสักทีป่วยก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปซื้อยามากิน หาอาการของโรคให้เจอไม่ใช่ไปนั่งปล่อยปลา ไปเบียดเบียนสัตว์อีก ต้องไปหาปลามาปล่อยไปลำบากลำบนมันอีก ก็ไอความเห็นผิดพวกเนี้ยมันเลยมีอาชีพพวกนี้ไงไปนั่งไล่จับปลามาแล้วมานั่งให้คนปล่อย ก็ไอความเห็นผิดพวกเนี้ยมันทำให้เกิดอาชีพเห็นผิด จริงไหมล่ะไปจับปลาไหลมามันอยู่ของมันดีๆไปจับนกมามันอยู่ของมันดีๆไปจับเต่าตะภาพมามันอยู่ของมันดีๆไปจับปลานู้นปลานี้มา มันอยู่ของมันดีๆไปจับปลามาเพราะอะไรก็ความเห็นของพวกหมอดูนี่แหละมันมาบอกมาสอน พอเวลาหมอดูมาบอกมาสอนมันก็เป็นอาชีพสิทีเนี้ย เฮ้ยเกิดประโยชน์ว่าคนมันมาถามหาว่าไปหามาขายดีกว่าไปหามาปล่อยดีกว่า เป็นไงล่ะเบียดเบียนสัตว์อีกทำให้สัตว์ได้ยากอีกนี่ไงความเห็นเหล่านี้มันจึงเป็นไปเพื่อเดรัจฉานวิชามันจึงเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ใครอย่าบอกเอ้ยทำแล้วสบายใจทำไปเถอะมันจะสบายใจหาอะไรมันกำลังเบียดเบียนชาวบ้านน่ะมันกำลังเบียดเบียนเดือดร้อนแก่สัตว์เดรัจฉาน ปล่อยปลาหน้าเขียงก็ดีไปไง แต่อันนี้มันไปปล่อยปลาหน้าเขียงกันเหรอน้อยคนที่มันจะไปหาปล่อยปลาหน้าเขียงเพราะมันถึงวัดแล้วแต่วัดมันไม่มีปลาหน้าเขียงใครว่าจะไปเป็นแม่ค้าขายปลานั่งทุบหัวปลาแบะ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 อยู่ในปลาอยู่ในวัดมันมีเหรอมันต้องเดินไปซื้อในตลาดแล้วคนมันมักง่าย มันเอาแต่ความสะดวกมันเห็นว่ามีมันก็ปล่อยเลย มันก็ไปซื้อเข้ามาไปปล่อยเลยไปดูได้เลยนครสวรรค์เนี่ยอาจารย์เคยไปมาซื้อปลาก่อนลงเรือ จะข้ามไปไหว้เจ้าฝั่งแม่น้ำเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเจ้าแม่อะไรนะ เจ้าแม่อะไรว่าจำไม่ได้แล้วเจ้าแม่ทับทิมหรือเจ้าแม่อะไรสักอย่างเนี่ย ใครไปนครสวรรค์น่ะ ซื้อปลาริมแม่น้ำแล้วไปปล่อยปลากลางน้ำเรือมันจะจอดให้เราปล่อยอ่ะนั่นมันไปจับปลามาให้เราปล่อย เป็นธรรมเนียมเลย แล้วมีหมดปล่อยเรื่องความรักปล่อยเรื่องแก้กรรมปล่อยเรื่องรักษาโรคปล่อยเรื่องชีวิตคู่ นะปล่อยเรื่อง สารพัดเรื่องหาเหวแล้วครับมึงแล้วมันเขียนไม่หมดปล่อยปลาไหลกี่ตัวปล่อยเต่ากี่ตัวปล่อยปลานี่ปลานั้น จะแก้อันนี้จะแก้อันนั้นเจ้าแม่ทับทิมอ่ะ เคยไปมาเมื่อก่อนเนี่ยเหมาเรือออกไป เตรียมกระป๋องเรียบร้อยแล้วมันก็หัวกัน มันเป็นธุรกิจที่เป็นการเบียดเบียนแก่สัตว์ทำให้สัตว์ได้ยาก แล้วความเชื่อมาจากไหนล่ะก็ไอ้พวกหมอดูนี่แหละไปปรุงแต่งกันเองจนมีความเห็นผิด ไหนบอกใครทำแล้วสบายใจไม่เบียดเบียนเดี๋ยวเราไม่เบียดเบียนหาอะไร ใครทำความเห็นผิดแล้วบอกว่าไม่เบียดเบียนกูจะเอากระโถนตีกระบาล สาวไปเลยสาวไปเลยไล่ไปเลยยังไงก็เจอมันต้องมีเหตุในการเบียดเบียนสักอันหนึ่งแหละเพราะมันเป็นความเห็นผิด การปล่อยปลานี่ก็เบียดเบียนการไถ่วัวไถ่ควายนี่ก็เบียดเบียน เพราะอะไรสุดท้ายมันก็จะไปจับวัวจับควายไปไถ่มาจากโรงเชือดแล้วเอามาขังต่อที่วัด แล้วก็มาให้คนหย่อนเงินไถ่วัวไถ่ควายกูเห็นตัวเดิมมันอ่ะ อย่าบอกนะว่าไม่จริง ไถ่วัวไถ่ควายมาจะเห็นตัวเดิมกลับมาปีที่แล้ว กลับมาปีใหม่ไปเจอใหม่ก็วัวควายตัวเดิมหน้าตาเหมือนเดิมเลยตัวเดิมมาแหละ อ้าวไหนบอกไถ่มาสุดไถ่จากการไถ่ชีวิตมาสุดท้ายมานั่งขังมาเหมือนเดิม แล้วก็มานั่งหย่อนตู้กันหย่อนตู้กัน ใช่หรือเปล่าบางวัดจัดการดีอาจารย์อนุโมทนาสาธุด้วยนะเขาแบ่งปันให้กับอะไรอ่ะให้เขาเรียกอะไรนะเกษตรกรในบริเวณวัดเนี่ยได้เช่าได้ยืม เอาวัวเอาควายเนี่ยไปไถนาหรือเอาไปเลี้ยงให้เกิดประโยชน์อันนี้ดีมากเลย เนี่ยเรียกว่าไถ่จริง แต่ที่ไถ่กันทุกวันเนี่ยซื้อหญ้ากำละ20 บาทซื้อซังข้าวโพดกำละ20 บาทกำละ50 บาทซื้ออาหารวัวอาหารควายกำละ20 บาทไถ่วัวไถ่ควายตามกำลังศรัทธา ผ่านมา5 ปีก็ยังตัวเดิมอ่ะ ไม่เห็นเปลี่ยนไปไหนไม่เห็นขยับไปไหนเลย ใช่หรือเปล่าไหนบอกไม่เบียดเบียนไง มันกำลังทำเหตุในการหากินอยู่น่ะ บางที่ก็หนักเลยเอาวัวเอาควายเอาช้างเอาม้าเอาแพะเอาแกะเอาไก่เอาลามา เดินมาชมกันให้อาหารจ่ายตังค์ บอกไม่เบียดเบียนได้ยังไงเบียดเบียนมันได้ไงมันโดนกักโดนขังได้ไงจะไม่เบียดเบียนได้ยังไง ต้องมาเจอคนบางทีก็เจอคนปัญญาอ่อนด้วยซ้ำไปเบียดเบียนมันเอาไม้ไปแหย่บ้าง บางคนก็ดูแลลูกตัวเองไม่ดีสัตว์เดรัจฉานมันกำลังนอนอยู่ก็ไปเรียกมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หันมาดูหน่อยจะถ่ายรูปบางคนก็เด็กก็ไม่รู้เรื่องอีพ่ออีแม่ก็ไม่มีปัญญา สนับสนุนลูกอีกเอาไม้ไปเลยลูกไปแย่มันแย่มันลูกไปตีมันให้มันตื่นจะได้หันมาถ่ายรูปกับเรานั่น ไหนบอกสบายใจอ่ะมึงสบายใจของมึงคนเดียวแต่มึงกำลังเบียดเบียนคนไม่รู้กี่คนเบียดเบียนสัตว์เดรัจฉานไม่รู้กี่ตัว มึงเอาความสบายใจเอาความมักง่ายตัวเองแต่ไม่เคยสนใจชาวบ้านว่าจะเป็นจะตายยังไง นี่ไง มันมักง่ายอ่ะ ไหนบอกไม่เบียดเบียนอีพวกที่ชอบพูดว่าไม่ทำแล้วสบายใจทำแล้วไม่เบียดเบียนแก่ใครนี่กระโถนนี่เคาะกระบาลตัวเองทีหนึ่งจะได้ตื่นจะได้มีสติสัมปชัญญะจะได้มีปัญญา พิจารณาดีๆเราสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ใครหรือเปล่าคิดดีๆ อะไรก็แล้วแต่เป็นสายมูสายอะไรก็แล้วแต่สายไหว้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาการบนบานศาลกล่าวการแก้บนถ้าเป็นไปเพื่อไก่แกะแพะม้าวัวควายช้างลา เป็นไปเพื่อการล้มตายแก่สัตว์เดรัจฉานเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนแก่สัตว์เดรัจฉานย่อมเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย การบูชานั้นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานั้นการไหว้นั้นการบูชานั้น เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นการเป็นไปเพื่อนรก เป็นไปเพื่อเดรัจฉานเป็นไปเพื่อการไปเกิดเป็นเปรต ทุคติวินิบาตสัตว์นรก ยอมกันเหรอ นี่ไงเพราะอะไรไม่มีความแยบคายในการพิจารณาในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำเชื่อเขาอย่างเดียวแต่ไม่เคยกลับพิจารณากูเบียดเบียนใครหรือเปล่าวะไม่สนใจหาเหวอะไรใครเลย สนใจแต่ตัวเองอย่างเดียวเฮ้ยกูจะแก้กรรมกูจะแก้กรรม กูจะแก้เฉพาะของตัวเองแต่กระทบใครกูไม่สน ไม่เคยสนสนแต่ตัวเองคนเดียวนี่ไงมันจึงเรียกว่าสันดานของการเห็นแก่ตัว เบียดเบียนชาวบ้านได้หมดแต่ขอให้กูรอดพ้นจากภัยเวรขอให้กูรอดพ้นจากวิบากกรรม ใครจะเป็นจะตายจะล้มหายตายจากช่างหัวมัน มันจึงมีการไปฆ่าหมูเอาหัวหมูมาบูชาเซ่นไหว้มันจึงมีการไปฆ่าไก่ฆ่าเป็ดเพื่อเอามาบูชาเซ่นไหว้เพื่อความเจริญมั่งมีแก่ตนเอง อีพวกสันดานแล้วก็จะพูดเอ้ยทำแล้วสบายใจทำไปเถอะปล่อยก็ทำไปเถอะสบายใจหาอะไรมันทำให้สัตว์จะล้มตายอ่ะนะ มองไม่เห็นกันเลยเหรอมันกำลังเบียดเบียนสัตว์ได้ยากอ่ะนะมันกำลังทำลายชีวิตสัตว์กันนะ